30 นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างและฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend ครับ ผมลีโอพุทธครับ
ค่ะแอนจี้เฮสติงค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเราจะ Insight กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะ
ใช่ครับ และแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้นะฮะต้องบอกเลยนะครับ ว่าตอนนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับ ที่เขาได้ให้โอกาสมาร่วมพูดคุยกับเราที่นี่ครับ เพราะว่าเขาเป็นตลกชั้นครูที่ได้ยืนหยัดอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า 40 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่รักของใครหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ คนด้วย
ค่ะ เราจะมาอัปเดตชีวิตของเขานะคะ ที่ไม่ตลกค่ะ แต่ยังสร้างรอยยิ้มนะคะ แขกรับเชิญของเราค่ะป่าเทพพงงามช่วงหน้าค่ะ
หลายๆคนนะฮะก็นับถือป๋าเหมือนครูเหมือนกัน
เขาเข้าใจอยู่แล้ว
ไม่ต้องหรอกเพราะว่าไม่ค่อยมีใครเคารพป๋าเท่าไหร่แล้วล่ะ <laughs> ป๋าไม่ใช่เป็นครูอาจารย์ที่ต้องมาสอนการแสดงอะไรพวกนี้มันเล่นมากไปหน่อยบางที <laughs> ผู้กำกับเขาก็รำคาญเฮ้ยมึงพอแล้วอะไรเงี้ย
นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้ไม่ค่อยได้เห็นป๋าเล่นละครหรือเปล่าฮะ
มันก็ไม่ใช่หรอกมันก็อยากจะเล่นเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าป๋าก็อาจจะคัดนิดนึงทั้งที่ไม่มีจะกินอ่ะนะ
เกี่ยวไหมฮะ แล้วทำไมป๋าถึงเป็นหนี้ล่ะ
อืม
กูเบื่อขี้เกียจ
คุณผู้ชมครับ ทุกๆวันเสาร์นะครับ AF11 The Series นะฮะก็กำลังมอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับทางช่อง True Asian SD นะครับก็ทุกๆวันเสาร์เวลาประมาณสัก3ทุ่มคุณผู้ชมก็จะได้เห็นนะครับน้องๆ AF11 นะฮะแล้วก็ยังมีนักแสดงอื่นๆอีกหลายๆท่านนะครับและในวันนี้ True Insider Weekend นะครับก็ได้รับเกียรตินะครับจากนักแสดงรุ่นใหญ่เรียกว่าเป็นตลกชั้นครูเลยก็ว่าได้นะครับป๋าเทพโพงามมานั่งพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับสวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหม่
ท่านทั้งสองครับ
โอ้โห อยู่ในวงการนี้นานมากจำได้
40 ปี
เฮ้ยบอกสัญญากันแล้วว่าอย่าฉายลงไปถึงข้างล่างไงมันจะเห็นรองเท้าแตะ <laughs> สัญญากันแล้วไม่ใช่
วันนี้นะฮะป๋านี่มาสไตล์แบบเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะฮะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ปกติอย่างที่เราเคยชินกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าป๋าเนี่ยมักจะใส่รองเท้าหนัง ไม่มีถุงเท้านะฮะแต่วันนี้ก็เป็นรองเท้าหนังเหมือนกันแต่เป็นหนังป๋าเอง
หนังของเราเอง
หนังของป๋าเอง
ไม่ใช่คนก็พูดเยอะว่าเราเฮ้ยสร้างภาพหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เฮ้ยป๋าใส่ตั้งแต่ตอนเด็กๆหนุ่มๆมาเลยนะเพราะว่า
ครับ
มันชอบอ่ะคือถ้ามีรองเท้าแตะเนี่ยมันเหมือนกับความมั่นใจมันมากเลย 100% เลยไปไหนมาไหนถ้าเกิดไปใส่แบบแกนี่นะเดิน
จริงค่ะ
ครับ
รู้สึกว่ามันเดินไม่ค่อยถนัดจะมองไกล <laughs> จะวางตัวมันเหมือนกับ มันอึดอัดใจพออึดอัดใจแล้วมันไม่ชอบแล้วไง อะไรที่มันสบายใจอ่ะแค่
อืม
ครับ
นั้นเองไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับผมว่ากันด้วยเรื่องของ AF11 บ้างนะ
ค่ะ
ล่าสุดนะฮะที่ป๋าไปแสดงไม่ใช่
โอ้เครื่องบินใช่ไหมเครื่องบิน
ไม่ใช่ค่ะ
เครื่องบิน F ฮะ
อ๋อนุ F11
AF ไอซีรีส์ที่ป๋าไปแสดงเนี่ย
ซีรีส์ค่ะ
ครับผม
ใช่ เป็นไงบ้างคะ
นะครับ
เข้าฉากกับน้อง
ก็น้องๆเขาก็ มันเป็นอย่าว่าน้องนี่หว่าลูกๆหลาน
หลานๆนะ
ก็ตามภาษาเขาส่วนมากป๋าเองก็พอจบป๋าก็กระนูนอ่ะกูหลบไปแถวมุมตรงไหนแล้วแต่แล้วพวกเขาก็กรี๊ดคาดกรี๊ดคาดกันอะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างป๋าเนี่ยมันไม่ต้อง
เป็นสไตล์อ่ะ
เท่าๆหน่อยมันก็ต้องไปดูไอ้ริมคลองหน่อยบรรยากาศอะไรพวกนี้ไปอย่างนั้นมากกว่า
ครับ
แล้วไปขึ้นมะพร้าวมาอะไรเงี้ย เป็นลิงบ้างเป็นอะไรบ้าง
เห็นน้องๆเขาบอกว่ามาเข้าฉากกับป๋านี่หนักใจ
จำใจตรงไหนอะ
อ๋อ
หนักใจตรงที่ว่าต้องกลั้นหัวเราะอ่ะแล้วก็มักจะเทคกันบ่อยๆเรื่องอย่างเนี้ย
เฮ้ย มันไม่ได้ขำตลอดอย่างนั้นหรอกไม่ใช่หรอกก็เพียงแต่ว่า
จริงหรือเปล่าป๋า
ไอ้ก็ไม่เห็นนะเด็กๆทุกคนก็เล่นกับป๋าก็เห็นมันเขาก็คล่องตัวทุกคนอ่ะ
เหรอฮะ
ก็ไม่เห็นจะนั่น
ก็ป่าไม่ตามที่ซ้อมนี่คะชอบยิงมุกแบบ
ยิงมุก
ก็
สดๆ
ใหม่
คือบางครั้งเราเล่นกับเด็กเนี่ยเราก็ต้องการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนเขาแล้วนะ
ๆครับอ๋อ
เราเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่ที่ให้อะไรกับเขาแล้วนะเต็มที่มึงเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าไงได้ผิดเดี๋ยวฉันแก้เองอะไรประมาณอย่างนั้นมากกว่า
คือกลัว
ค่ะ
ไม่ใช่เราต้องไปไม่ใช่ไปสอนเด็กอะไรแต่เด็กเขาเก่งทุกคนอยู่แล้ว
น้องๆจะเกรง ที่ว่าเทคกันเนี่ยนะฮะมากสุดกี่เทคป๋าจำได้ไหม
ผมว่าไอ้ที่เทคเนี่ยนักแสดงเขาดีหมดแล้วนะแต่ผู้กำกับเนี่ยรู้สึกเทคบ่อย มันเด็กมันก็เล่นดีอยู่แล้ว
เหรอฮะ
แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ถึงใจเขานะผู้กำกับนะ
ครับครับ
แต่ ขอชมว่าการกำกับการทีมงานทุกอย่างเนี่ย ป่าว่า perfect
ครับผม
แล้วก็ใช้ได้เลย
อืม
ทุกอย่างการไปทำงานทุกอย่างมัน
ค่ะ
ทั้งความตั้งใจของทีมงานและของผู้กำกับเนี่ยเขารู้สึกมีความตั้งใจมาก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทั้งภาพอะไรออกไปมันเหมือนกับงานนี้เป็นงานที่ไม่ได้รีบร้อนเพียงแต่ว่า เอาความมาตรฐานยังไงเนี่ยประมาณอย่างนั้นมันก็เลย
ต้องปั้นให้ดี
ค่ะ
อาจจะดูเป็นช้าไปนิดหนึ่งบ้างอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ แล้ว
แล้วกับพี่เดี่ยวแล้วฮะป๋าเข้าฉากกันแล้วเป็นไง
เดี๋ยวมาป่ะ
รับส่งมุกกันยังไงยังไม่มายังไม่มา
ไม่เดี๋ยวก็เป็นคนที่เขาก็โอเคอ่ะพวกเล่นก่อนอ่ะ
อ่า
เล่นก่อนก็โอเคนะมัน
กล้าเล่นใช่ไหม
แต่ว่ามันเล่นมากไปหน่อยบางทีผู้กำกับเขาก็รำคาญเฮ้ยมึงพอแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเขากล้าเล่น
ครับ
ถ้าหากว่าเราบอกเขาหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวนะก็เป็นคนที่ว่า กล้าถือว่ากล้านี่ก็เข้า 50% แล้ว
อื
อืม
ถ้า
ม
คุณจับให้เขาดีๆหน่อยเนี่ยเขาก็จะไปได้สวย
ครับผม
แล้วเราจะต่อยังไงคะสมมติเขายิงมุกมาเนี่ยเราต่อยังไงอะคะมีเทคนิคอะไรไหมคะ
โอ้ป่านี่ไม่ต้องต่อ
มันไม่ใช่หรอกก็คือไปตามบ้าๆบอๆตามที่คิดไปนั่นแหละก็ไม่รู้มันมายังไงเราก็แก้ไขตรงนั้นน่ะมันเหมือน
ฮะ เพราะดูจากสไตล์แล้วป่าไม่น่าจะเป็นตลกนัดมั้ง
มันไม่รู้เรื่อง
คงจะเล่นสดมากกว่าใช่ไหม
ก็ไม่รู้จะ
คือเวลาเล่นกันที่หน้าละคร
นัดยังไงกับก็เหมือนกับแบบเอ้ยจะเล่นอะไรก็บอกมาแล้วกันอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเสร็จแล้วก็ให้รู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวป๋าไปตรงนั้นนะแล้วป๋ามาแค่นี้นะป๋าต้องเจอไอ้คนนี้คนนี้ โอเค
แล้วป่าก็ไปคิดของป่าละ
ไปเองไปคิดแล้วเรารู้เดี๋ยวกูเดินไปกูไปพูดกับมึงหน่อยมั่งอะไรมั่งกูจะไปถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
อ่า
มันประมาณอย่างนั้นมากกว่าและการที่เราจะแสดงอะไรเนี่ยบางทีบอกเด็กๆทุกคนบางคน
ครับ
เล่นไปโดยตั้งใจเกินไป ตามผู้กำกับเขาบอกอย่างเงี้ยบางครั้ง
อืม
มันจะออกไม่ธรรมชาติ บางครั้งเนี่ยเรารู้แล้วนะว่าเราจะเล่นตรงไหน รู้ ไดล็อกอะไรทุกอย่างบอกหมดแล้ว แต่ว่าก่อนที่เราจะพูดออกไปเนี่ยบางครั้งเราต้องทำตัวของเราให้มันธรรมชาติซะก่อน
ครับ อืม
ไม่รู้อะไรถ้าหากไม่ได้จังหวะเขาเรียกว่าจังหวะนะถ้ามันยังไม่ได้จังหวะเราอย่าพึ่ง ถ้าได้จังหวะพอปล่อยออกไปเนี่ยมันไม่รู้นะตามที่ป๋าไม่ใช่คนรู้แต่เพียงแต่ว่าป๋าสันนิษฐานประมาณอย่างนั้นแล้วมันจะได้ผล
ครับ
แล้วป๋าสังเกตดูป๋าเคยทำมัน ถ้าทำอย่างนี้มันได้ผลจริง ไม่รู้ว่าทั้งที่รู้เดี๋ยวกูจะพูดอะไรแต่อย่าพึ่งมันยังไม่ได้จังหวะนะคือต้องวนเป็นวนแล้วพอได้จังหวะปุ๊บค่อยพูด
อ่า ครับ
แล้วมันจะโอเคเลย
มันจะเป็นธรรมชาติกว่า
เป็นธรรมชาติกว่าแล้วเราต้องทำตัวให้เราเป็นธรรมชาติที่สุด
อืม
อืม
ให้อย่าให้เขารู้ว่าเราตั้งใจจะพูดหรือตั้งใจจะทำอ่ะไม่รู้นะอันนี้เป็นป๋าเคย
ครับ เป็นเทคนิค
ที่สังเกต
เทคนิค
เป็นเทคนิค
ดูมาเหมือนเทคนิคเหมือนกันนะประมาณอย่างนั้น
อืม
อืม
บางคนไม่คิดอะไรก็ตั้งใจจะเล่นก็เล่นเลย
จะพูดเลยอย่างเดียวอ่ะอ่า
จะพูดกับพูดเลยก็ตั้งใจกับมองหน้ากันอยู่เงี้ยอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งถ้าเกิดว่าคนธรรมชาติมันไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ใช่คนเรามันไม่
นั่งคุยเนี่ยอย่างเงี้ยนั่งคุยกันนี่ถ้าเป็นละครก็ เชื่อแล้วเนี่ยต้องอย่างนี้เลยอ่ะมันพูดกันอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ตั้งใจเกินไปหน่อยมันดูรู้ไงจริงๆนะจริงๆนะ
ใช่ไหมมันรู้ เหมือนฝรั่งอ่ะเวลามันพูดกันเห็นไหมมันพูดกันในหนังอะพูดไปพูดมาอีกคนไม่ได้มองหน้าเลยมันก็ทำมันฉันไม่รู้ได้ไงมันจะพูดกูอยู่ข้างหลังเนี่ยอะไรเงี้ยมัน
อ่า
ใช่ธรรมชาติใช่
ธรรมชาติมากกว่า
ครับ
ไม่ใช่เอาของวางปุ๊บแล้วหันมองหน้ากันคุยกันพอจบซึ่งมันหยิบของออก
ครับ
เนี่ยมันเชยอ่ะ
ก็จริง
ก็จริง
นะ
จริงๆ
พอได้ร่วมงานกับน้องๆหรือหลานๆนะคะป่าเทพมีคำแนะนำอะไรบ้างคะกับน้องๆอะค่ะ
มันก็คงไม่ต้องไปแนะนำอะไรหรอกมันป๋าไม่ใช่เป็นครูอาจารย์ที่ต้องมาสอนการแสดงอะไรพวกนี้แต่เพียง ทุกคนอ่ะมันก็เริ่มต้นมันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนเหมือนคนเราเริ่มเดินมันก็ต้องต่อแตะต่อแตะอย่างนี้นะต่อไปมันก็นั่งคล่องเองเหมือนอย่างป๋าเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยคิดที่ไหนจะมาเล่นตลก
ค่ะ
อืม
แล้วก็ดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ป๋าแล้วไม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างดูแล้วเล่นยากอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่เอาดีกว่าแต่มากจะอยากจะเป็นนักร้องตอนสมัยหนุ่มๆอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วอยู่มาเล่นตลกจนได้พอมาเล่นตลกปุ๊บพอเราเล่นไปสักพักมันก็ไม่ได้ลำบากอะไร สิ่งไหนทุกอย่างไม่ใช่เป็นเรื่องยากหรอกถ้าเราเข้าไปสัมผัสกับมันเดี๋ยวได้พักๆพอเราชินกับมันมันเป็นเพื่อนเราแล้วไอ้สิ่งที่ยากกลายเป็นสิ่งที่ง่ายไปได้เลย
ไหนๆก็พูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะตอนที่ป๋าเข้าวงการใหม่ๆเนี่ยสมัยนี้เด็กๆเนี่ยเขาจะมี
ครับ
acting coach
ใช่ใช่
มีครูสอนเต้นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยแต่ว่าในยุคของป๋าเนี่ยใครที่เป็นครูสอนแล้วก็แนะนำป๋าตอนแรกๆอะครับที่เข้ามาวงการ
มีทุกอย่างครับ ก็มัน ต้องเข้าในวงการแรกๆเนี่ยก็คือมันก็จะบอกจากผู้กำกับตรงนั้นนะป่าว่า จากผู้กำกับที่เขา
อ๋อ
บอกให้การแสดงอย่างนี้อย่างนั้นนะแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปเจอเข้าจริงด้วยที่เราไปเล่นไปแสดงออกแล้วเสร็จแล้วมานั่งดูจริงอย่างที่เขาว่าถ้าเกิดเราทำตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะเราออกภาพออกไปเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าคุณทำให้มันช้าสักนิด
กล้องเขาจะจับทันอะไรแบบนั้น
ช้าๆแล้วมันจะดูสวยกว่า
อ่า
ของเราไม่รู้ว่าพอแล้วครั้งแรกตอนที่เล่นอ่ะป๋าก็ไม่รู้ว่าพอเข้ากล้องกับ อะไรเงี้ย
เล่นจังหวะจริง
จังหวะที่ตั้งใจที่จะเล่นน่ะมันก็เลยกลายเป็นความตั้งใจไปมันไม่ธรรมชาติ
อ่า อ๋อ
อ๋อ
มันก็ไม่ธรรมชาติ ทีนี้ พอเราไปดูแล้วมันเรื่องจริงมันพอดูภาพ อะไรของว่าทำไมกูเป็นอย่างนั้น <laughs> ทำไมกูต้องทำอย่างนั้นว่าอะไรเงี้ย
ในยุคนั้นก็คือเหมือนกับว่าต้องปรับตัวเอง
ต้องปรับตัวเอง ต้องดู
ต้องดูด้วยใช่ต้องทำการบ้านต้องดูตัวเอง
ตัวเอง นะ แล้วก็มีบางคนผู้รู้ก็มีผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาอาจจะแนะนำด้วย มันได้เราก็ได้เรียนรู้ในตรงนั้นด้วยฮะ
ครับ
เราก็ค่อยปรับตัวเองไปอย่างนี้นะฮะต่อไปผมว่าเด็กพวกนี้เขาก็คงต้องเก่งนะ
ค่ะ
เขาก็เก่งขึ้น
ฮะเก่งอยู่แล้วครับ
เก่งขึ้น
ค่ะ ถ่ายซีรีส์กับละครนี่แตกต่างกันไหมคะ
ผมว่าซีรีส์เนี่ยป่าว่ามันเป็น อะไรที่มันมีความตั้งใจมากกว่าละคร มันซึ่งละครนี่ป่าว่าอะไรที่มันง่ายอ่ะมันง่ายไปหน่อยบางที แล้วก็แม้กระทั่งพล็อตเรื่องอะไรทุกอย่างป่าว่ามันอะไรที่มันง่ายๆไปไม่รู้นะบ้านเราไม่เป็นอย่างเงี้ยป่าไม่ค่อยไม่
ยังไง
นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้ไม่ค่อยได้เห็นป๋าเล่นละครหรือเปล่าฮะ
มันก็ไม่ใช่หรอกมันก็อยากจะเล่นเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าป๋าก็อาจจะคัดนิดนึงทั้งที่ไม่มีจะกินอ่ะนะ
เกี่ยวไหมฮะ
แต่ว่ามันคล้ายๆว่าถ้าไปเล่นแล้วกูจะต้องไปเจอสภาพอย่างเก่าอีกแล้ว
อ่าอ่า
ซึ่งกูต้อง
สภาพอย่างเก่าคืออะไรคะ
ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าไปแล้วรอมันกว่าจะถ่ายบ่ายโมงแล้วระหว่างนั้นร้อนมากหัวก็ถูกแดดเกรียมไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไปนอนตรงไหนก็ไม่ได้ โอ้มันเหมือนกับเฮ้ยทำไมต้องกลับไปสภาพอย่างนั้นอีกแล้วใช่ไหมแล้วเสร็จแล้ว อีกอย่างหนึ่งหมายความว่าเราอยากจะทำงานสำหรับคนที่เห็นคุณค่าของเรามากกว่า
อ่า
ค่ะ
ไอ้คนที่ไม่เห็นคุณค่าป่าว่า ไม่จำเป็นนะฮะ
ครับครับครับเข้าใจอารมณ์เลย
ไม่จำเป็นที่ต้องไปคุยกัน
ชอบเล่นหนังมากกว่าใช่ไหมคะ
หนังมากชอบเพราะว่าหนังเนี่ยมันมีอะไรที่ละเอียดอ่อนแล้วก็มันทำให้เรามีเวลาที่ได้วางอารมณ์ได้มากกว่า
อืม อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ป๋าเนี่ยตัดสินใจรับงานซีรีส์ AF เนี่ยครับ
เพราะเงินไม่มีช่วงนั้นเงินไม่มีแต่ว่า ไม่มีเงินซื้อข้าว
เวอร์ ลงทุนเท่าไหร่เนี่ยป๋าทั้งหมด
ลงไปมา4 ล้านกว่าบาท
โอ้โห
โอ้ยป๋าไปเอาตังค์มาจากไหนตั้งเยอะ
ก็บอกยุไอ้เพื่อนมันมาเจ๊งด้วยกันนี่แหละ
นี่พูดด้วยความเคารพแล้วก็เป็นห่วงนะป๋านะ
คนเขาคือ คนอื่นเขาเข้าใจอยู่แล้ว
ไม่ต้องหรอกเพราะว่าไม่ค่อยมีใครเคารพป๋าเท่าไหร่แล้วล่ะเอาตรง